หารายงานแค่ยอดไม่ต้องแสดงคำนวณประกอบ ปกติแล้วจะมีการคำนวณประกอบนะครับ แต่ ในบางปีนะครับ บอกว่าขอแค่คำตอบก็มีนะครับ คำถามจะมีคำถามที่เราต้องเจออยู่สอง สองรูปแบบนะครับ ตัวของกำไรสุทธิรวม กับกำไรสุทธิของกลุ่มกิจการหรือตัวของ Consolidated Net Income นะครับ วิธีการหานะครับ ก็คือนะครับ ขาย หักต้นทุนขาย ได้กำไรขั้นต้นหักค่าใช้จ่ายในการขาย หักค่าใช้จ่ายในการบริหาร หักผลขาดทุนจากการด้อยค่า จะเท่ากับกำไรสุทธิรวมนะครับเราก็จะได้คำตอบแล้ว หรือนะครับ วิธีง่ายๆก็คือเอาตัวส่วนของบริษัท A นะครับ บวก ส่วนของ ส่วนได้เสียที่ไม่มีอำนาจควบคุม อันนี้ต้องไปดูจากตัวของกระดาษทำการนะครับ ต้องไปดูในตัวของกระดาษทำการว่า เออตัวตัวนี้มันมาจากไหน นะครับ ต้องไปดูจากตัวของกระดาษทำการ ซึ่งนะครับใน ในตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ต้องมาฝึก ทำกันนะครับเดี๋ยวต้องมาฝึกทำกันในแต่ละข้อนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ส่วนนะครับตัวของ อันนี้คือกำไรสุทธิรวมนะครับกำไรสุทธิรวม ตัวของสามเก้าสี่ห้าสามศูนย์ นะครับ ห้าสามสี่เก้าสามศูนย์ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมไฮไลท์ไว้นี่ว่าเป็นตัวของกำไรสุทธิรวม นี่คือ กำไรสุทธิ รวม คำนวณหานะครับ ผมใช้คำว่า คำนวณประกอบ กำไรสุทธิรวมสามเก้าสี่ห้าสามศูนย์นะครับ บวกได้หนึ่งหกสี่สามสองก็คือตัวนี้ กำไรสุทธิรวม อันนี้ผม ให้ไว้นะครับจะได้ เวลานะครับทำคราวหน้าเราจะได้หาง่ายขึ้นนะครับกำไรสุทธิรวม เช่นเดียวกันครับกำไรสุทธิของกลุ่มกิจการ กำไรสุทธิของกลุ่มกิจการ ก็มีการคำนวณนะครับ คล้ายกันนะครับก็คือ ขายหักต้นทุนขายได้กำไรขั้นต้น หักค่าใช้จ่ายในการขายหักค่าใช้จ่ายในการบริหารหักผลขาดทุนจากการด้อยค่า Goodwill นะครับจะได้ตัวของกำไรสุทธิของกลุ่มกิจการ นะครับ ดังนั้นมันมีความคล้ายกันมากนะครับสองข้อนี้ ซึ่งตัวหนึ่งหก สามสอง หนึ่งหกสี่สามสองนะครับมันก็มีการคำนวณ นะครับมาก่อน หน้านี้แล้วนะครับ ก็ดูวิธีการคำนวณนะครับ อันนี้ผมก็มีการโน้ตไว้ให้หมดแล้วนะครับ โน้ตไว้ให้หมดแล้วซึ่งถ้าเกิดเรากรอก ถูกต้องนะครับเดี๋ยวตัวเลขมันก็จะมา โชว์ในช่องนี้เองนะครับ ก่อนนี้ถ้าเกิดตัวของไฟล์ Excel นะครับ ก็ หวังอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับเดี๋ยว เรามาพบกันใหม่นะครับในตัวของโจทย์ อื่นๆนะครับในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ